มาครับก็สวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่างเหลี่ยมเชียงรายนะครับวันนี้ผมจะพามาดูวิธีการถอดเปลี่ยน ไฟหลอดไฟท้ายนะครับ moove หนึ่งร้อยสิบ ไอ นะครับ ก็มีคอมเมนต์เข้ามาถามนะครับให้สอนวิธีการ ถอดเปลี่ยน หลอดไฟท้ายนะครับ อ่ะ ก็มาดูนะครับว่า ทำไงนะครับก็เตรียมเลยนะครับ นี่ ไขควงแบน ไขควงแฉก ควงแฉกก็ขันน็อตก่อนนะครับสองตัวนะครับนี่ คลายออกเลยนะครับคลายออกเลย สองตัว อ่ะถอดเสร็จแล้วนะครับก็ให้ใช้ไขควงแบนนะครับ งัดตรงนี้ เห็นไหมครับ มันจะมีเดือยนะครับเดือยล็อกสองฝั่งนะครับ เนี่ยงัดอย่างนี้เลยนะครับนี่เห็นไหม แล้วก็เปิดอย่างนี้เลย ดึงออกมาอย่างนี้นะครับ นี่ นี่นะครับมันจะมีเดือยล็อกอย่างเงี้ย ที่เรางัดอ่ะก็คือให้งัดไอ้ตัวเนี้ย เนี่ยงัดตัวเนี้ย งัดขึ้นนิดนึงนะครับ พอมันเป็นเดือยล็อกนะครับ ทีนี้ หลอดไฟท้าย นะครับ ขาดนะครับนี่ จะใช้หลอดเล็กนะครับ นี่หลอดไฟหรี่นะครับ แล้วก็จะมีหลอดไฟเบรก ก็คือตอนนี้หลอดไฟหรี่ขาด นะครับ อ่าหลอดไฟท้ายก็อยู่ตรงนี้นะครับ ขาดนะครับ อ่ะ ดู ขาดนะครับ สามหลอดเลยนะครับ หลอดไฟหรี่จะเป็นหลอดเล็กนะครับหลอดเบรกจะเป็นแบบนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเอามาให้ดูนะครับว่าจะเป็นรหัสไหนนะครับ อ่ะก็นี่นะครับ หลอดไฟหรี่ หลอดไฟเบรก สองหลอดนะครับนี่ รหัสก็นี่หลอดไฟหรี่ก็ สามสี่เก้าศูนย์ห้า จี เอ็ม เก้าศูนย์ศูนย์สาม นะครับหลอดไฟหรี่ก็จะเป็น สามสี่เก้าศูนย์แปด เค วี อี เก้าศูนย์ศูนย์ นะครับ อ่ะก็ ใส่เหมือนเดิมก็ประกอบนะครับก็เดี๋ยวผมขอ ใส่ หลอดก่อนนะครับประกอบหลอดเข้าไปก่อนนะครับ ส่วนหลอดตัวนี้เสียบเข้าไปง่ายๆนะครับก็มันจะมีถอดก็หมุน แล้วก็ดึงออกแล้วก็เสียบเข้าไปหมุน มันจะมีเดือยล็อกของมันอยู่นะครับนี่ เหมือนหลอดไฟเลี้ยวเลยนะครับเอาง่ายๆไม่ยากนะครับ ก็เดี๋ยวผม ขอใส่หลอดก่อนนะครับ ก็นี่นะครับ ใส่เข้าไป ดูล็อกด้วยนะครับมันจะมีล็อกของมันนะครับ อ่ะหมุน อ่ะหมุนตามเข็มนะครับนี่ใส่เข้าไปหมุนตามเข็ม นี่ครับ ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จประกอบตัวนี้ใส่เข้าไป นี่นะครับ ไม่ได้ยากนะครับนี่ ง่ายนะครับ มูฟ คือมันมีช่องว่างให้เรา มือของเราสอดเข้าไปนะสบายเลยนะครับ มูฟนะครับ นี่เห็นไหม แค่นี้นะครับก็ถือว่าเป็นอันเสร็จนะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับสามารถทำเองได้นะครับ มูฟนะครับแต่ว่าเพียงแต่ว่าถ้าจะให้ดีนะครับถอดหลอดออกไปแล้วก็ เอาไปเทียบนะครับ เอาไปเทียบที่ร้านอะไรนะครับว่าจะต้องใช้หลอดแบบไหนนะครับถ้าเกิดบอกว่าหลอดไฟท้ายนี่หลอดไฟท้ายมันมีสองแบบนะครับ <laughs> จะเป็นอ่าหลอดไฟท้ายแบบเวฟก็จะเป็นอ่าหลอดเดียวนะครับจะมีทั้งหลอดเบรกแล้วก็หลอดไฟหรี่ อ่ามีคู่มีมีทั้งไฟหรี่แล้วก็ไฟเบรกอยู่ด้วยกันนะครับแต่ตัวนี้ก็คือไฟหรี่ต่างหากไฟเบรกต่างหากนะครับ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับไม่มีอะไรมากนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมช่างเหลี่ยมเชียงรายเพื่อที่จะได้ลงคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะครับและคลิปนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ